สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร 0817027667
เอาละจ้ามาถึงช่วงที่ 3 ของรายการกันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มีโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นจาก 10 วัน 5 กิโลนะจ๊ะ โดยสาวเมพิชชนาธเขา confirm นะจ๊ะ และช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสุดลด 50% แถมฟรีโปรแกรม Secret เสริมระเบิดไขมันนะจ๊ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ 0817027667 จ้า
ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของเรานะคะหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่และดาราเดลี่แท็บลอยค่ะเชิญคุณผู้อ่านนี้นะคะมาร่วมกิจกรรมท่อง3บทแห่งศรัทธาคริสตจักรค่ะในวันที่ 11 เมษายนนี้ค่ะกับน้องนัททิวแห่งบ้าน
จ้ะ
AF นะคะแล้วก็ทัพทิมอัญญารินค่ะนางเอกช่อง7สีนะคะเราไปฟังรายละเอียดของกิจกรรมครั้งนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมความงามกับโบสถ์ชื่อดังในกรุงเทพศรัทธาแห่งคริสตจักร วันจันทร์ที่ 11 เมษายนนี้กับนัททิวไผ่งาม ทัพทิมอัญรินทร์เพียงตัดคูปองในหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ดาราเดลี่แท็บลอย เขียนชื่อที่อยู่ส่งมาที่บริษัทไอเดียพาวเวอร์จำกัด หมดเขตส่งคูปองวันที่ 1 เมษายนนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง www.daradaily.com วันที่ 7 เมษายนนี้ สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก เมืองไทยประกันชีวิตไอเดียพาวเวอร์
อย่าลืมนะจ๊ะหมดเขตวันที่ 1 เมษายนนี้แล้วนะจ๊ะตัดคูปองส่งกันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะและที่สำคัญเลยเราต้องขอขอบคุณนะคะวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะและก็เมืองไทยประกันชีวิตนะคะที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะมาแล้วค่ะคุณผู้ชม อินเตอร์เน็ตค่ะข่าวแรกเลยค่ะเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวจนได้เลยนะคะเมื่อซาร่าเลนค่ะนักเต้นบัลเล่ต์นะคะจาก
จ้า
American Ballet Theatre ค่ะที่เป็นตัวแสดงแทนของนาตาลีพอร์ตแมนนั่นเองได้ออกมาแฉว่าเธอเนี่ยได้รับการบอกกล่าวจากผู้บริหารของ
จ้ะ
Fox Searchlight นะคะ
จ้ะ
ให้หยุดพูดต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเรื่องที่เธอเนี่ยได้ร่วมงานภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อที่นาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยจะได้รับเครดิตไปเต็มๆ เกี่ยวกับการเต้นบัลเล่ต์อันแสนมหัศจรรย์ว่ามาจากฝีมือของนาตาลีล้วนๆ
ถูกต้อง ใช่นะจ๊ะซึ่งบทสัมภาษณ์ของสาวนาตาลีเนี่ยเธอมักจะชอบพูดว่ามันเป็นการเต้นที่ยากมากมันเป็นเทคนิคการเต้นบัลเล่ต์ระดับสูงในหนังนะจ๊ะโดยที่ไม่ได้กล่าวถึงซาร่าเลเลยซาร่าเลเกี่ยวกับอะไรซาร่าเลหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะ
<laughs>
แต่ในขณะที่เธอเนี่ยขึ้นไปรับรางวัลในฐานะนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแต่เธอก็ไม่เคยพูดถึงซาร่าเลเลยว่าฉันนี่เป็นคนเต้นอยู่และชื่อของเธอยังถูกลบออกจากเครดิตหนังเรื่อง Black Swan ด้วยเกี่ยวกับเทคนิคพิเศษอีกด้วยนะจ๊ะ
ค่ะเพื่อเป็นการปกป้องนาตาลีนะคะทางฝ่ายของเบนจามินมิลพายครูสอนเต้นที่กลายมาเป็นคู่หมั้นของนาตาลีแล้วก็เป็นว่าที่คุณพ่อของลูกในท้องนาตาลีด้วย
เลิศ
ก็ออกมาพูดถึงซาร่าเลนว่า ซาร่าเลนเนี่ยทำแค่ในส่วนของจังหวะการเต้นของเท้าการเตะขาหมุนต่อเนื่องแล้วก็เส้นทะแยงมุมจะดูพูดจริงๆคือ
อื
85% เนี่ยเป็นฝีมือของนาตาลีล้วนๆ
ก็ธรรมดาใครออกมาพูดล่ะ ว่าที่สามีของเธอนะก็ต้องเชียร์กันนะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะก็น้อยใจเป็นเรื่องธรรมดาเนาะออกมาเล่นแต่ยังไงก็สู้ต่อไปค่ะเพราะยังไงคนที่มีฝีมือเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ได้เห็นเองแหละ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ใช่แล้วมาถึงข่าวต่อไปเลยสาวแสบจ้ะลินซี่โลฮานนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยเธอตัดสินใจนะจะตัดนามสกุลของเธอไปแล้วเหลือแค่ลินซี่เท่านั้นจ้ะ
อู้หู เอ้า ทำไมล่ะ เพราะว่าลินซี่นี่นะคะคิดถึงเรื่องการตัดนามสกุลออกมาจากหัวเนี่ยหลังจากที่โฆษณาชิ้นหนึ่งค่ะฉายระหว่างการแข่งขันซุปเปอร์โบว์ที่ล้อเลียนเธอด้วยเรียกตัวเด็กทารกคนหนึ่งว่าหนูน้อยติดนมลินซี่
อืม จ้ะ
ซึ่งคนสามารถรู้ได้ทันทีว่าโฆษณาชิ้นนี้หมายถึงตัวลินซี่
อืม
แม้ลินซี่จะไม่พอใจกับโฆษณาชิ้นนี้นะคะจนถึงขั้นมีการดำเนินการทางกฎหมาย แม้แต่มันทำให้เธอเริ่มมองว่าตนเองเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้นามสกุลนี้อีกต่อไป
ใช่แล้วจ้ะสำหรับนามสกุลโลฮานนี่นะจ๊ะเป็นตระกูลที่มีพื้นเพเดิมเป็นชาวไอริชนะจ๊ะเช่นเดียวกับตระกูลซูลิแวนนะจ๊ะซึ่งเป็นเชื้อสายไอริชด้วยกันนะจ๊ะนอกจากนี้สาวลินเซ่เนี่ยเธอยังมีบรรพบุรุษเป็นคนอิตาลีด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนี่ทางด้านฝ่ายคุณพ่อดีกว่าค่ะที่เป็นเจ้าของนามสกุลอย่างไมเคิลโลฮานก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า
เยอะนะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงจินตนาการไม่ออกเลยว่าลูกๆเนี่ยจะมาเปลี่ยนนามสกุลได้ไงโดยเฉพาะลินซี่อ่ะ
ใช่แต่ว่าเมืองนอกมันคงไม่แปลกอะไรเนาะแต่ถ้าเมืองไทยนี่ก็ใช้วิจารณญาณคิดเยอะๆนะจ๊ะกว่าจะทำอะไรนะเอามาต่อกันเลยดีกว่าจ้า
ค่ะ ไปฝั่ง Asian กันบ้างดีกว่านะคะเป็นข่าวของสาวๆวงนี้เลยค่ะที่เขามีท่าประจำวงนะคะ
ค่ะ
Wonder Girl ค่ะแฟนคลับเตรียมเฮตบมือ
อ้าวเหรอ
เคือเขาเนี่ยกำลังจะมีอัลบั้มใหม่ออกมาแล้ว
แล้วก็อย่างนี้ ดูดีมากนะจ๊ะในเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวแทนของ JYP Entertainment เนี่ยนะจ๊ะได้ออกมาบอกว่าสาวสาว
ค่ะ
Wonder Girl เนี่ยยังยุ่งอยู่กับการบันทึกเสียงอัลบั้มใหม่ล่าสุดของเธอพร้อมกับนักแต่งเพลงระดับโลกโอ้โหดูดีนะตารางงานสำหรับผลงานของเธอเนี่ยจะกลับมาของพวกเธอก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหลังจากที่พวกเธอเนี่ยได้สิ้นสุดการโปรโมทที่อัลบั้มที่สหรัฐไปแล้ว
ค่ะ อู้ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะอ้าวแฟนๆค่ะเตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวเต้นท่าเต้นใหม่ที่มันต้องมาพร้อมกับเพลงใหม่แน่ๆเลยนะคะแล้วใครที่เป็นแฟนคลับก็ติดตามอัลบั้มใหม่ของ
เลิศ
Wonder Girl ด้วยหรือว่า
ถูก รวมถึงแฟชั่นฮิตๆนะ
ถูกต้องติดตามได้ในรายการของเราก็ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนก่อนใครเลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้องจ้า
ถูกต้องค่ะอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ค่ะ
วุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้นะคะโอเลเมนโซลูชันแล้วก็เทสโก้โลตัส
ใช่ค่ะโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์น10 วัน 5 กิโลนะคะแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะจากเจสซี่บูเบอรี่แพทินัมชั้น 4 ซอย 12 ค่ะ The Best Mall Platinum ชั้น 4 ซอย 9 และเลกาโตฟอร์เต้ชั้น 1 ซอย 7 จ้า
วันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเมาส์มอยกันต่อนะคะกับ E-news by daradaily วันนี้ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น